อืมมาแล้วมาแล้ว รถบดนี่บดเร็วครับก็ อ่ารถเกรดครับเนี่ย เกรดมาแล้วรถบดก็ไป สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน อ่ามื้อนี้เฮาพามาเบิ่งรถเกรดแมงมาครับ ปรับพื้นที่ครับหนองน้ำ ถมหนองน้ำครับเอา สงสัยจะเฮ็ดเป็นสวนสาธารณะครับ นี่ รถแมงมาครับภาษา สมัยน้อยๆก็เอิ้นแต่รถแมงมาแล้วแนวมื้อนี้ โอ้เสียงเครื่องแบบนิ่มๆเลยครับ นี่ เกรดไปน้ำบดไปน้ำครับ แคททอมิล่อ ไปทางใดเนาะลูกพี่ ลบลบเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิไปทางใดครับ เฮาต้องลบ อ้วนถอยรถออกแม่อ้วน ถอยรถออก อ๋อ บ่บ่ต้องบ่ต้อง เกตกลับไปเกตกลับมาครับ อ่า ใกล้จะเนียนแล้วครับ เอออุ้ย ล่มจามครับ นี่ครับเพิ่งลองรอยการเกตแล้วนี่ เนียนนะเด้อนี่เฮ็ดเป็นสนามบอลเลยเลย เกตไปเกตมาครับ เออ เดี๋ยวเราพาเดินเบิ่งรอบๆครับว่าเขา สิเฮ็ดเป็นลักษณะจั่งใดนี่ โอ้ ถมหนองน้ำเนาะครับ ใส่ดินหลายแล้วนี่ พื้นที่ถมว่าแม่นสิบกว่าไร่พู้นล่ะครับนี่ ถมเป็นทางถมเป็นหยังอีก สิบยี่สิบไร่ อ่าเดี๋ยวเรารอเขากลับมาอีกเที่ยครับ มันไปไกลแล้วเนาะ พู้นนะ อ้าวมาแล้วครับ แหมรถบดก็ทำงานพอดีครับ รถเกรดก็มารถบดก็มาแล้วบัดนี้แม่ง สะเทือนมาเลยครับ เราสิหลบไปทางใดน้อบัดนี้ รถบดมาแล้วเราสิหลบไปทางใดน้อ เดี๋ยวเราต้องเดินสวนไปเลยครับ เราบ่รู้ทางหลบเดะนี่ ที่แน่ๆเขาต้องดันเป็นหน้าแล้วครับ บดเป็นหน้าเนาะ เบิ่งคันใดดี เบิ่งรถเกรดหรือรถบดครับ อืมมาแล้วมาแล้ว รถบดนี่บดเร็วคักอะ นะ อ่ารถเกรดครับเนี่ย เกรดไปแล้วรถบดก็ไป เป็นแต่ขับม่วนแต่ว่า เออ สะเทือนไปเลยลูกพี่ เออ ระบบสั่นสะเทือนไปเลยครับ แป๊บเดียวเอง ไปแล้ว แล้วมาเบิ่งรถเกรดกันบ้างครับ รถแม่งหมาเฮา นี่ ว่างผานนี่ต้องแบบ ฝั่งหนึ่งเสมอห้อยเก่ามากเลยครับนี่ เกลี่ยดินไปฝั่งที่มันต่ำครับ รถบด รถบดนี่จะเร็วกว่าครับ เพราะว่ารถเกรดต้องไล่ระดับเนาะ รถบดสิแล่นเอาแล่นเอาเลยครับ แต่ก็เนียนอีหลีครับนี่ แต่ว่าฝั่งข้างหน้าก็ยังมีหม้องสูงอยู่ครับ ก็ต้องปราบลงเรื่อยๆแหละ แต่ก็ต้องค่อยๆปราบ ไปแล้วลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่เข้าไปแล้วครับ อ้าว รถบดสายเหยียบเข้ามาแล้วครับ บดอัดให้แน่นครับ นี่ พื้นที่เริ่มได้แล้วครับ เออ เกรดแล้วก็บด เกรดแล้วก็บดครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม